สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคน วันนี้มาพบกับครูถาวลีในวิชาประวัติศาสตร์กันค่ะ เรามาเรียนรู้เรื่อง วันสำคัญที่ปรากฏในปฏิทิน ที่แสดงเหตุการณ์สำคัญในอดีตและปัจจุบัน ซึ่งมีตัวชี้วัดคือ มาตรฐาน ส สี่จุดหนึ่ง ป สองทับหนึ่ง ใช้คำระบุเวลาที่แสดงเหตุการณ์ในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายวันสำคัญที่ปรากฏในปฏิทิน ที่แสดงเหตุการณ์สำคัญในอดีตและปัจจุบัน สอง เข้าใจการแบ่งช่วงเวลา วัน เดือน ปี ของปฏิทินแบบไทยและสากล สาม เห็นคุณค่าของเวลาในอดีต ปัจจุบัน อนาคต นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ วันสำคัญที่ปรากฏในปฏิทินที่แสดงเหตุการณ์สำคัญ ปฏิทินเป็นเครื่องมือบอกช่วงเวลา เป็นวัน สัปดาห์ เดือน และปี เรามาดูเหตุการณ์ในอดีตกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น วันที่สิบ เดือนธันวาคม เป็นวันรัฐธรรมนูญ วันที่สามสิบเอ็ด ธันวาคม เป็นวันสิ้นปี วันที่ห้า ธันวาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ ของพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราชบรมนาถบพิตร และเป็นวันชาติ เป็นวันพ่อแห่งชาติค่ะ เหตุการณ์ในปัจจุบัน เช่น วันนี้ฉันทำการ์ดอวยพรวันเกิดให้เพื่อน และจะนำไปให้เพื่อนที่บ้าน ประโยชน์ของปฏิทิน ปฏิทินมีประโยชน์ดังนี้คือ หนึ่ง ทำให้เรารู้วันเดือนปี ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ทำให้เรารู้เหตุการณ์สำคัญ หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันสำคัญต่างๆ ว่าอยู่ในเดือนไหน และปีใด ใช้เป็นบันทึกการทำงาน เช่น วัน เดือน ปี ที่ส่งการบ้าน วันเดือนปีที่เป็นวันสอบ เป็นต้น นักเรียนทุกคนคะ อย่าลืมเข้าไปดูวิดีโอให้จบ จากนั้นทำใบงานในกิจกรรมด้วยนะคะ